ตอน5วันพุธที่3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 มานาวิชาภาษาไทย หนึ่งตะเกียน
ขีด
ตีน
เส้นใต้
ขึ้นใต้
คำ
อำ
คำ
ทำ
กิริยา
กิริยา
จาก
ยาน
จาก
ตา
ประโยค
ประโยคที่
กำหนดให้
กำหนดให้ หนึ่ง
ศรีสุดา
ศรีสุดา
หัวเราะ
หัวเราะ
เสียงดัง
เสียงดัง ตา
คุณ
คุณค่า
ปลูก
ปลูก
พริก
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 ปิ ปู
หลัง
หลังบ้าน ตาบ
โตโต้
ตาโต้
โตโต้
ตาโต้
กอด
ตาย
กอด
ตาย
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
หมี
ตี
หมี
ปี ตี
คุณ
คุณแม่ตำ
ขนม
ขนม
บัวลอย
บัวลอย มะห้า
น้อง
น้อง
พิมพ์
พิมพ์
อะไร
เหอ เหอ ให้
เสียงดัง
เสียงดัง
ลั่นห้อง
ยังห้อง
ลั่น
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 ลั่น ห้อง เออ
โดม
โดม
รับประทาน
ตะนะยาน
รับ
รับ
ประ
ประ
ทาน
ยาน
ทาน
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 ไอศกรีม
ไอศกรีม ติ
มอส
ฮา
มอส
หอ
มอส
มอส
กระโดด
ตะโกน
กระโดด
ตะโกน
โดด
โดด
โลดเต้น
โลดเต้น
ด้วย
ด้วย
อาการ
อาการ ดีใจ ปา
มัม
ปั๊ม
ผัก
ฮะ
ผัก
พัด
เก้าอี้
ตั้งที่
ล้ม
น้ำ ดา
สายป่าน
ตา ปาน ตำ
อาหารเช้า
หา ปาหาหนาว ดิบปี้เย็น
ดอกมะลิ
ตาปะติ ให้ นาย อาปุฮะ